คนไทยก็ชอบกลิ่นนอก
ซากุระ
ใช่ครับโดยเฉพาะเด็กวัยรุ่น
<laughs>
<laughs> อ่าทำไมไม่ชอบในสิ่งที่เรามีไปชอบในสิ่งที่เราต้องไปไขว่คว้าแล้วก็ไปรู้
ก็เหมือนที่คนข้างนอกก็ไขว่คว้าสิ่งข้างในเมืองไทยเหมือนกันครับ
ครับ ครับ
สลับกันแล้วเป็นธุรกิจที่ดีเลยไหมคะก็
<laughs> เออ
ก็ดีครับ
คือ
ดีส่วนหนึ่งก็คือในสิ่งที่ได้ทำผมคิดว่ามันมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำแล้วก็
ค่ะ
มีความสุขในสิ่งที่เราให้กับเด็กๆเขา
ค่ะ
แล้วตอนนี้ถือได้ว่าเป็นอาชีพหลักคุณเลยป่ะเนี่ย
ก็เป็นอาชีพหลักครับ
คุณลาออกจากบรรณารักษ์แล้ว
โอ้ผมเรียนจบมาแต่ไปทำงานที่ CP ครับไม่ได้ทำบรรณารักษ์
เอาชีวิตคุณนี่ <laughs> คุณไปอยู่ที่บริษัท CP
ค่ะ
ครับ
แล้วก็มาค้นพบอันนี้
แล้วคุณก็จับงานตัวนี้ด้วย
ครับ
แล้วตอนนี้
ตอนนี้ก็คือจับงานอย่างนี้อย่างเดียวแล้วครับ
มันอย่างอื่นไม่ละไม่มีเวลาละ
ครับเพราะว่า ข้างหน้ามันตลาดมันยังไปอีกไกลครับ
ค่ะ
อืม
เพราะว่าต่างประเทศที่หวังเอาไว้นี่คือมันเรายังไม่ถึงจุดที่เราจะไปถึง
อืม
ยังไม่ตามที่เราตั้งเป้าไว้
ใช่ครับ
ว่างั้นเถอะนะครับและในอนาคตมีการคิดจะต่อยอดเป็นด้านอื่นอีกไหม
ครับ อ๋อก็ จะบอกนิดนึงว่าที่ไปสอนนักเรียนเนี่ยคือไม่ได้ห่วงวิชาแต่สิ่งที่ผมจะขอไว้ก็คือเรื่องของชื่อแบรนด์แล้วก็ตัวสัญลักษณ์ของโลโก้ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะตรงนี้สามารถที่จะทำผลิตภัณฑ์เป็นสินค้าอื่นได้ไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อ
อืม ค่ะ
อืม
หรือกระเป๋าได้หลายแบบครับ
อืม อืมฮึ
นั่นคือการต่อยอดจากสิ่งที่ทำอยู่จากตุ๊กตาเนี่ยครับ
ค่ะ
อืม
ก็คืออยู่ที่ว่าใครได้ความรู้ไปแล้วเอาไปประยุกต์ใช้
ใช่ครับ
ว่าจะไปนำไปขายเป็นสินค้าอะไรต่อไปอื
ครับ
อืมอันนี้มีการจดลิขสิทธิ์หรืออะไรเงี้
ม
ไม่มีครับ
ยไม่มีใช่ไหม
ถ้าจดลิขสิทธิ์คือผมไม่สามารถที่จะไปสอนคนอื่นเขาได้
อื
อ๋
ม
ครับ
อ
แล้วก็ปัจจุบันลักษณะของตุ๊กตาที่ทำจากถุงเท้าไม่ใช่มีแบบเดียวนะครับมีอีกมากมายหลายแบบครับ
ค่ะ
ฮะคู่แข่งทางการค้าก็มีเยอะ
เยอะครับก็ที่สอนกันไปเนี่ยนะครับ
สอนไปแล้วไปตั้งขึ้นมาใหม่
<laughs> ครับ แต่ก็น้องเขาก็น่ารักว่าขออนุญาตนิด
อืม
โทรมาคุยก่อนเคลียร์ก่อนนะ
นึง ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นมารยาทที่ดีนะครับ
ครับ
ใช่ค่ะ
ก็คือสอนเข้าไปแล้วอ่ะ
ก็ เป็นพันธมิตรทางธุรกิจในอนาคตถ้าวันหนึ่งเราทำไม่ทันเรายังสามารถรับงานน้องๆมาได้ก็ถือเป็นการ
อืม
อืม
ส่งเสริมซึ่งกันและกันนะครับ
พึ่งพาอาศัยกัน
ค่ะ
ครับ
นะครับก็ไม่ได้จะไปแข่งขันเลยหรอก
ครับ
ค่ะ
นะเป็นการเขาเรียกกระจายรายได้
ใช่
นะ
ครับ
อืมอ่ะแล้วก็มาถึงตอนนี้ว่าจะถามอยู่ว่าราคาเป็นยังไงครับ
อ๋อราคาส่งนะครับถ้าเป็นแบบรุ่นนี้นะครับจะส่งเป็นยกร้อยครับ จะตกต่อ
นะฮะ
100 ตัว
ตัว 100ตัวจะตกตัวละ20 บาท
อือฮึ
อืม
แต่ต้อง100ตัวขึ้น
ค่ะ
ครับ
ครับคือรุ่นนี้ก็คือทางต่างจังหวัดเวลาไปขายนี่คือสามารถจะทำราคาได้มากกว่า
ทุกกลิ่นราคาเดียวกัน
รุ่นเล็กๆครับ
เดี๋ยว
อ้าวเดี๋ยว
เอา
ไม่เหมือนกันนะครับ
เอาเหรอ
ถ้ารุ่นเล็กนี่ราคาจะเป็นราคาปลีกซึ่งไม่มีราคาส่งครับ
เห็นนึกว่าตัวเท่ากัน อ๋อก็คือขายเป็นตัว
เดี๋ยวนะฮะนี่ให้
อันนี้ขายเป็นตัวครับไม่เหมือนกันนะครับ
คุณผู้ชมดู
อันนี้ตัวใหญ่
ต่าง ต่างกันที่ขนาดนะครับใช่ไหม
ขนาดแล้วก็เรื่องของตัววัตถุดิบครับ
อ
มันวัตถุดิบมันต่างกันตรงไหนครับ
ืม
ด้านตุ๊กตาตัวสีเหลืองนี่คือตัวถุงเท้านี่คือจะอย่างเกรดดีครับ
ค่ะ
อืม
แล้วมันจะทำให้กลิ่นคงอยู่นานกว่าไหมคะอืม
ของอ้อเหมือนกันครับเหมือนกันแต่รูปแบบจะแตกต่างกันเล็กน้อยครับ
ค่ะ
ต่างกันที่วัสดุภายนอกนะครับแต่ตัวเก็บกลิ่นตัวอะไรเนี่ยใช้ตัวเดียวกัน
ครับ เหมือน
เหมือน
หมด
กันตัวเดียวกัน
กัน
นะครับความคงทนของกลิ่นก็จะยาวนานเท่ากัน
ครับ ครับ
ค่ะ
นะครับก็ต่างที่เกรดของว่าง่ายๆคือตัวเนื้อถุงเท้า
ตัว
ใช่ครับ
เนี่ย
ถุงเท้า
ถ้าถุงเท้าแพงหน่อยก็
ครับ
ก็ขายแพงหน่อย
ครับ
อืม
แล้วก็สีสันของรุ่นที่ส่งเนี่ยก็คือจะมีอยู่ประมาณแค่ประมาณ7สีครับแต่ถ้าเป็นรุ่นเล็กนี่มีประมาณเกือบ20สีครับ
<laughs> อ๋อ
อืม
ก็คือทางเลือกจะมีมากกว่าเวลาลูกค้าจะเลือกสีต่าง
ก็คือ
เอาเป็นว่าตัวใหญ่เนี่ยนะครับไม่มีขายปลีก
ๆครับ
ค่ะ
ต้องยกร้อย
ครับ
เป็นร้อยขึ้นไปนะครับส่วนตัวเล็กเนี่ย
ใช่
เป็นร้อยไม่มี
ค่ะขาย
ครับต้องขายเป็นตัว
ขายเป็นตัว <laughs> เดี๋ยวนะผมคิดผมลืมอันเนี้ยร้อยละ ร้อยตัวตกตัวละ20
ตัวละ 20บาท
บาท
ค่ะ
ครับ
ก็ 2,000
ค่ะ
ครับ
ร้อยละ 2,000
แล้วจะตัวเล็กล่ะคะ
แล้วตัวเล็กครับ
ตัวเล็กนี่ตกตัวละ35 บาทครับ
อื
35 บาทราคาเดียวนะครับทุกสีทุกลายทุกกลิ่น
ม ค่ะ
แล้วมีแถมนั่นด้วยไหมครับ
อ๋อไม่ครับนี่ต่างหากสำหรับลูกค้าที่จะซื้อไปเติมสามารถซื้อได้ตามร้านทั่วๆไปที่ขายเกี่ยวกับพวกเครื่องหอมครับ
น้ำหอม
อ๋
พวกน้ำมันหอมร้าน
ครับ
อ
ขายพวกน้ำมันหอมทั้งหลายแหละใช้ได้หมด
ครับ
ค่ะ
เหมือนกันหมดนะฮะโอ้โหนี่ก็ถือว่าไอเดียสุดยอดนะ
ใช้ได้หมดครับ
อ๋อ น่าสนใจมาก
ก็ถ้าใกล้ตัวสุดนะครับก็ที่ตลาดน้ำอัมพวาครับมีขายอยู่
ค่ะ
กำลังจะถามว่าคนในกรุงเทพจะไปหาได้ที่ไหน
อืม
บ้างเพราะว่าต้องบอกว่าบ้างเพราะหลายที่นะ
ใช่
มีพอจะจำได้ไหม
ใกล้ๆกรุงเทพ
ไม่ค่อยมีครับคนในกรุงเทพส่วนมากซื้อไปแจกแล้วก็ใช้แต่
ก็จะสั่งทางเว็บไซต์
ทางเว็บไซต์ครับเป็นหลักครับ
ค่ะ อืม
ก็ย้ำกันอีกครั้งเกี่ยวกับเว็บไซต์นะครับก็เข้าไปได้นะครับที่
ค่ะ
www ครับ smiledoll.com
ค่ะแล้วก็มี Facebook ด้วย
ก็เป็นแฟนเพจอยู่ในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แน่นอนก็คือเข้าไปที่เว็บไซต์ smiledoll.com นะครับก็
ครับจำง่ายๆนะครับตุ๊กตายิ้มครับ
ใช่ อืมตุ๊กตายิ้มโกคุง
ครับผมนะครับนี่ก็หลากหลายนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับก็ใช้เวลาทำมาทั้งหมดตอนนี้ก็4
ค่ะ
ปีแล้วนะ
4 ปีแล้วครับ
4 ปีแล้ว
ตั้งแต่ปี51ครับ
ค่ะ
แล้วไม่คิดจะใช้ถุงน่องมั้งไหม
อ๋อก็
มันไม่มีลาย
ใช่ครับ
<laughs> ลายมันน้อยกว่า
มีคนเสนอไอเดียแต่คิดว่าเรามาทางนี้นี่คือเอกลักษณ์คือตัวตน character ครับ character ของตัวตุ๊กตาเราเป็นแบบนี้
อ
คือืงานมือนะครับทำได้เหมือนทำได้แต่ออกมามันไม่เหมือนกันครับ
ม ใช่เพราะจะเห็นเลยว่าบางตัวก็ติดกิ๊บตรงนี้มั่งมีดอกไม้ตรงนี้มั่งก็คือแต่ละตัวเนี่ย ดีไซน์ไม่เหมือนกัน
ก็คือหมายถึงว่าลักษณะว่าหนึ่งคนทำอีกหนึ่งคนทำลักษณะเหมือนกันแต่สิ่งที่ออกมามันจะไม่เหมือนกันเพราะมันเป็นงาน
ค่ะ
handmade
อืมค่ะ
นะ
คือทำได้ครับแต่มันจะก๊อปปี้กันไม่เหมือน
ไม่เหมือนกันเป๊ะเลยแหละครับก็จะผิดเพี้ยนกันบ้างนะครับแล้วแต่ไอเดียด้วยเพราะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ครับ
ถ้าเป็น เขาเรียกเป็น ดีไซน์ด้วยนะพวกนี้
ใช่
นะ create เอานะครับเอาละครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับคุณโกคุงนะต้องปากนะชื่อพูดชื่อโกคุง
<laughs> คุณโกคุง <laughs> นะพี่ต้น <laughs> พี่เขาจะเปลี่ยนชื่อเพราะว่าให้แต่บอกชื่อพี่
ไม่ผมอ่ะนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณโกคุงมากนะครับในวันนี้ที่นำไอเดียเก๋ๆนะครับมาฝากคุณผู้ชมกันนะครับถ้าสนใจนะครับอยากจะ เข้ามา
รับไปขายเนาะหรือว่าจะมาเรียนรู้วิธีทำ
ได้ไหมถ้าเขา
ได้ครับ
มีเวลาสอนเขาไหม
มีครับ ก็คือนัดคุยกันก่อนครับ
รวมกลุ่มมาได้
อืม
ครับ
ยิ่งดีนะเพราะว่าจะได้สอนทีเดียวนะไม่ต้องสอนแบบ
ครับ ครับ ครับ
วัน by วันเงี้ยมันจะใช้เวลาหลายเที่ยวเอ้ย
ค่ะ
ก็
นานไหม
นิดหนึ่งนะครับก่อนจบนิดนึงผมขอว่าคืออยากฝากถึงคุณครูทุกคนที่ ทุกคนในประเทศไทยนะครับ
อือฮึ
ถ้าครูคนไหนสนใจที่จะสอนเด็กนะครับเรื่องเกี่ยวกับตุ๊กตาหอมให้ติดต่อมาได้เลยนะครับเพราะว่าสอนเป็นวิทยาทานไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
อือฮึ ที่ติดต่อได้ที่หมายเลขครับ
อืม
0847ครับ801 804ครับ
อือฮึ
ค่ะ
เบอร์เดียวเหรอครับ
ครับ
เลขเบอร์ใครครับ <laughs> ติดขึ้นหน้าจออีกเบอร์ใครครับ
ครับอีกเบอร์หนึ่งก็ติดต่อได้นะครับ0814124651ครับ
ค่ะ
ต้องสองเบอร์นะครับ
ครับได้ครับ
<laughs> บอกเบอร์เดียวครับขึ้น2เบอร์งงเอาละครับวันนี้ขอบคุณคุณโกคุงมากนะครับที่นำตุ๊กตาหอมนะครับมาให้คุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับใครสนใจก็ไปติดตามได้ในเว็บไซต์นะครับก็ไปดูแต่ว่า ทางเว็บไซต์เนี่ยสะดวกเพราะว่าจะส่งทางไปรษณีย์
ทางไปรษณีย์แล้วก็ขนส่งเอกชนครับ
นะฮะแล้วก็จะได้ตรงเลยคุณไม่ต้องอาจจะไม่ต้องไปเดินหานะครับเพราะจริงๆแล้วแต่จริงๆแล้วมีอยู่ทั่วประเทศนะฮะแล้วก
ใช่ก็คือมีคนรับไปขายก็หาซื้อได้เนาะ
็ ส่วนใหญ่จะเป็นตามสถานที่ท่องเที่ยว
ที่ท่องเที่ยวครับ
ใช่ใช่ค่ะ
นะฮะใช่ไหมครับเอาละครับขอบคุณมากครับคุณโกคุงคัรับ
คร บสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาละครับวันนี้เวลาของรายการเราหมดแล้วโอ้ยวันนี้สบายตัว <laughs> ได้จัดกระดูกไป
แต่มันโล่งใช่ไหมพี่ต้นคะ
นะฮะสบายตัวจริงๆนะครับก็ติดตามกันได้นะครับไป หาพระอาจารย์ได้นะฮะก็ใครสนใจก็เชิญครับแต่วันนี้เวลาของรายการเราอย่างที่บอกครับหมดลงแล้วนะครับพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ตั้งแต่
ค่ะ
1 ทุ่มถึง 2 ทุ่มครึ่ง 2 ทุ่มครึ่ง
เรื่อง
ใน
<laughs> รายการรอบเรื่องเมืองไทยค่ะทางช่องดูดีชาแนลค่ะ
นะครับ เอาละครับวันนี้เรา3คนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ